เสียงหัวเราะเยาะในอดีต ถูกแทนด้วยความเงียบ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่า ใครกันแน่ที่ต่ำกว่าในความคิด ถูกดูถูกว่าจนในงานเลี้ยงรุ่นแม่แทบช็อกเมื่อเห็นลูกสาวทำให้ทุกคนต้องก้มหัว คืนนี้ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมหรูเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไฟระย้าส่งแสงนวลอุ่นลงมาบนโต๊ะอาหารยาวสีขาวสะอาด กลุ่มเพื่อนเก่าสมัยมัธยมรวมตัวกันอย่างสนุกสนาน มีแต่กระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาหรู น้ำหอมราคาแพง ท่ามกลางภาพนั้น หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแม่ ชุดเรียบง่าย รองเท้าธรรมดา ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงฐานะร่ำรวย สายตาหลายคู่จ้องมอง ริมฝีปากบางคนกระตุกยิ้มเยาะ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น นี่ใช่ไหม คนที่เคยจนที่สุดในห้อง แม่ได้ยิน หัวใจเธอหดตัว มือที่จับแขนลูกสาวสั่นเล็กน้อย ลูกสาวกลับเฉย ยิ้มบาง แววตานิ่งสงบ แต่ลึกๆมีประกายอะไรบางอย่าง เมื่อทุกคนเริ่มนั่งโต๊ะ เสียงสนทนาเกี่ยวกับงานการเงินและความสำเร็จถูกโยนไปมา เพื่อนคนหนึ่งพูดดังจนทั้งโต๊ะได้ยิน บางคนชีวิตก็ยังไม่ไปไหน จบมานานแล้วยังไม่รวยก็มี แม่ก้มหน้า รู้สึกอายแทบฝังดิน ไม่กล้ามองใครในห้องนั้น แต่ลูกสาวกลับมองไปรอบโต๊ะ แล้วพูดเสียงชัด ไม่ดัง แต่ทุกคนได้ยิน คืนนี้มีใครอยากรู้ไหมว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นโรงแรมที่เรานั่งอยู่ เสียงเงียบลงทันที ทุกคนหยุด แม้แต่มือตักอาหารยังค้างกลางอากาศ ลูกสาวเอื้อมมือไปแตะที่ป้ายชื่อตัวเอง แล้วอีกมือวางบนไหล่แม่อย่างนุ่มนวล คนที่คุณเคยเรียกว่าจน วันนี้คือเจ้าของสถานที่นี้ แม่เงยหน้าขึ้นช้า แววตาตกใจ ริมฝีปากสั่น เธอแทบไม่เชื่อว่าสิ่งที่ได้ยินเป็นความจริง เสียงกระซิบเสียดสีที่เคยดัง หายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ดวงตาของเพื่อนร่วมรุ่นทีละคนเริ่มหลุบต่ำ บางคนอ้าปากค้าง บางคนหน้าชา บางคนหลบสายตา ลูกสาวยืนขึ้นเต็มความสูง เธอพูดต่อด้วยเสียงเรียบ แต่อำนาจของคำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องนิ่งสนิทเธอยกแก้วน้ำขึ้น แสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำใส และในความเงียบที่กดทับทั้งห้อง เสียงเธอฟังชัดยิ่งกว่าครั้งไหน ในวันที่ฉันไม่มีอะไร แม่คือคนเดียวที่เชื่อในฉัน ในวันที่ทุกคนมองฉันด้วยสายตาดูถูก แม่คือคนเดียวที่บอกว่า ลูกต้องไม่ก้มหัวให้ใคร แม่หลับตา น้ำตาคลอ หัวใจสั่นด้วยความภูมิใจที่เอ่อล้น เพื่อนหลายคนเริ่มมองหน้ากัน บางคนเริ่มรู้สึกถึงคำพูดเก่าๆ วันที่พวกเขาหัวเราะเยาะ ล้อเลียน และมองเธอเป็นตัวตลกในห้องเรียน ลูกสาวหันไปมองแม่ และพูดอย่างอ่อนโยน แม่ครับ วันนี้แม่ไม่ต้องก้มหัวให้ใครเลยนะ คำพูดนั้นเหมือนแรงสั่นสะเทือน กระทบผนังห้อง สะท้อนในใจทุกคน ชายที่เคยแซวว่าเธอจน ค่อยๆลุกขึ้น เดินมาหาเธอ สายตาวางตัวไม่ถูก และก้มศีรษะลง ผมขอโทษ น้ำเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสำนึก หญิงสาวอีกคนที่เคยหัวเราะเยาะ ยกมือขึ้น ก้มศีรษะ ไม่กล้ามองหน้าเธอ ทีละคน ทีละคน ศีรษะเริ่มก้มลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะยอมรับในความสำเร็จของเธอ แม่ยืนตัวตรงขึ้นเล็กน้อย ใบหน้าที่เคยหม่นหมองเริ่มสว่าง เธอมองลูกสาว เหมือนได้เห็นดวงดาวที่ผลักความมืดออกไป ลูกสาวยิ้ม แต่แววตานั้นยังนิ่ง ยังลึกล้ำ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เธอหยุดหายใจชั่วครู่ เหมือนกำลังเลือกคำพูดต่อไปอย่างระมัดระวัง แล้วจึงเอ่ยขึ้น ในวันที่ทุกคนจากฉันไป ฉันไม่ได้เดินลำพัง ฉันเดินไปกับความฝัน และคำสอนของแม่ ที่บอกให้ฉันใช้ความจนเป็นแรงผลัก ไม่ใช่ตราประทับ แสงไฟในห้องดูอุ่นขึ้น เหมือนบรรยากาศทั้งงานถูกเปลี่ยนไป จากการอวดรวย กลายเป็นการสำนึก ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ ไม่ใช่เพื่อหัวเราะ แต่เพื่อฟัง เพื่อเรียนรู้ ชายอีกคนถามขึ้นเบาๆ แล้วตอนนี้คุณทำอะไรจนมาถึงจุดนี้ได้ เธอหันกลับมามอง ดวงตานิ่ง มุมปากยกขึ้นเพียงเล็กน้อย ฉันสร้างบริษัทเทคโนโลยี เริ่มจากห้องแคบๆที่ดาดฟ้าบ้าน เริ่มจากศูนย์ ด้วยสองมือ และความอดทนของแม่ หลายคนเริ่มหายใจแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนเพิ่งรู้สึกถึงความจริงที่เคยมองข้าม ไม่ใช่เพราะความจนที่เธอเคยมี แต่เพราะจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของเธอ แม่ยกมือแตะหน้าอก หัวใจเต้นแรง หน้าตาเต็มไปด้วยความภูมิใจที่ยากจะบรรยาย ลูกสาวพูดต่อ ตอนที่ฉันไม่มีรองเท้าดีๆใส่ไปโรงเรียน แม่เย็บรองเท้าคู่เดิมให้ฉัน ทุกคืน เพราะแม่เชื่อว่าฉันจะเดินไปไกลกว่าที่คนอื่นคิด ความทรงจำเก่าๆแล่นเข้ามาในใจหลายคน บางคนจำได้ว่าเคยหัวเราะตอนเธอใส่รองเท้าเก่า บางคนจำได้ว่าเคยแอบกระซิบว่าเธอจน แต่ตอนนี้ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร หญิงสาววางมือบนมือแม่ มองหน้าผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างเธอมาทั้งชีวิต และวันนี้ ฉันอยากให้แม่รู้ว่า ลูกเดินมาถึงตรงนี้ได้ เพราะแม่ ไม่ใช่เพราะคำเย้ยหยันของใคร ความเงียบในห้อง ไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความสำนึก ความอับอาย และความนับถือที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ทว่าในมุมห้อง มีคนหนึ่งยังไม่ก้มศีรษะ สายตาเขายังเย็น อย่างทิ่มแทง เป็นคนที่เคยนำหัวเราะเยาะ เป็นคนที่เคยพูดคำแรงที่สุดใส่เธอ ลูกสาวมองเขา นิ่ง รอว่าเขาจะทำอะไรต่อ หัวใจของทุกคนในห้อง หยุดเต้นอยู่ชั่วขณะ ราวกับเวลาถูกกลืนหายไป ชายคนนั้นยังยืนนิ่ง ไม่หลบตา ไม่ยอมลดศีรษะ ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนยังไม่เชื่อ หรืออาจไม่อยากยอมรับ เขาพูดเสียงเรียบ เงินมันเปลี่ยนคนได้ แต่คนที่เคยจนก็ยังเป็นคนจนในความคิดอยู่ดี เสียงของเขากรีดความเงียบ เหมือนใบมีดบางเฉียบ อากาศในห้องเย็นลงทันที แต่ลูกสาวกลับยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของความโกรธ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ผ่านพ้นความมืดมาแล้ว เธอก้าวเข้าไปใกล้เขา 1 ก้าว 2 ก้าว จนระยะห่างระหว่างพวกเขา เหลือเพียงลมหายใจ เงินไม่ได้เปลี่ยนฉัน แต่ความคิดต่างหากที่ทำให้คนตกอยู่ที่เดิม เขาชะงัก เหมือนคำพูดนั้นกระแทกเข้าไปในอก อย่างไม่ทันตั้งตัว เธอพูดต่อ เสียงนุ่มแต่หนัก ความจนที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่เป็นการไม่มีหัวใจยอมรับความสำเร็จของคนอื่น ชายคนนั้นหลบตาครั้งแรก คอแข็งค่อยๆก้มลง แต่ยังฝืนแววตาให้แข็งกร้าว ลูกสาวเอียงหน้าเล็กน้อย ฉันไม่ต้องการให้คุณก้มหัวให้ฉัน ฉันต้องการให้คุณก้มหัวให้ความจริง แม่ยืนมองลูกสาว รู้สึกราวกับได้เห็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเอง คนในห้องเริ่มพยักหน้า ไม่ใช่เพื่อประจบ แต่เพื่อยอมรับ ขณะที่เขายังยืนแข็ง นิ่งงัน เหมือนถูกแท่งน้ำแข็งพันธนาการ ลูกสาวจึงถาม วันนั้น ที่คุณหัวเราะเยาะฉัน คุณจำได้ไหม หรือคุณแค่จำได้ว่าคุณเคยอยู่เหนือฉัน มือของเขากำแน่น ข้อนิ้วขาว ริมฝีปากเม้ม ดวงตาหลบ แต่หัวใจเหมือนถูกเปิดออก เธอถอยกลับมายืนข้างแม่ วางมือบนไหล่แม่ เหมือนสลักชื่อแห่งชัยชนะบนพื้นดินที่มั่นคง วันนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครยอมรับฉัน เพราะฉันยอมรับตัวเองมานานแล้ว คนรอบโต๊ะ หลายคนเริ่มยืนขึ้น ไม่ใช่เพื่อดูเธอ แต่เพื่อยืนข้างเธอ และในวินาทีนั้นเอง บางอย่างในสายตาของชายผู้นั้น เปลี่ยนไป เพียงเล็กน้อยแต่ชัดเจน เหมือนกำแพงที่เริ่มร้าว เขายืนนิ่ง ยาวนาน เหมือนกำลังต่อสู้กับเงาสะท้อนในใจตัวเอง จนในที่สุด เขาหายใจเข้าลึก เงยหน้าขึ้นช้า ฉัน เสียงของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะกำลังยอมรับบางสิ่ง ที่ไม่เคยยอมรับมาก่อน เขามองไปรอบห้อง มองคนที่เคยหัวเราะกับเขา มองเพื่อนที่เคยล้อมวงเสียดสีเธอ และพูดอย่างหนักแน่น ฉันเคยคิดว่า การเหยียบคนอื่นคือวิธีที่ทำให้ตัวเองสูงขึ้น แต่วันนี้ ฉันเห็นแล้วว่า มันทำให้ฉันเตี้ยลงในสายตาตัวเอง ทั้งห้องเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ เงียบเหมือนกำลังรับฟังสารภาพของอดีต เขาหันมาหาเธอ สายตาไม่แข็งกร้าวอีกต่อไป แต่เปลือยเปล่า และจริง ฉันผิด ฉันเคยดูถูก ฉันเคยคิดว่าเธอไม่มีทางไปได้ไกล แต่วันนี้ ฉันยอมรับเธอ ด้วยความเคารพ เขาก้มศีรษะลง ช้า ลึก และยาวนาน คราวนี้ ไม่มีใครคิดว่าเขายอมแพ้ ทุกคนเห็นว่าเขาพิชิตตัวเอง แม่เอามือปิดปาก น้ำตาไหลลงสองแก้ม ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะความโล่ง เหมือนรอยแผลเก่าถูกปิดสนิทในค่ำคืนนี้ ลูกสาวมองภาพตรงหน้า หัวใจเธอไม่ได้รู้สึกถึงชัยชนะเหนือเขา แต่รู้สึกถึงชัยชนะเหนืออดีต เธอกล่าวเบาๆ ขอบคุณ ที่กล้าพูดความจริง เสียงปรบมือดังขึ้น เริ่มจากมุมหนึ่ง แล้วกระจายทั่วห้อง ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะความจริงใจ การปรบมือนั้น ไม่เพียงยกย่องเธอ แต่ยกย่องการเติบโตของทุกคนในห้องนี้ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของเพื่อนร่วมรุ่น แต่ละคนมีสีหน้าที่แตกต่าง บางคนยิ้ม บางคนร้องไห้ บางคนเงียบ แต่ไม่มีคนไหนเหมือนตอนที่เริ่มงานเลี้ยงคืนนี้อีกต่อไป ลูกสาวหันไปหาแม่ และพูดคำที่สั่นสะเทือนหัวใจแม่ที่สุด แม่ หนูดีใจที่แม่ได้มาเห็นคืนนี้ คืนนี้ไม่ใช่คืนแห่งความสำเร็จของหนู แต่เป็นคืนที่แม่ไม่ต้องอายใคร อีกต่อไป แม่ยกมือขึ้นกอดลูก แน่น ยาวนาน และอบอุ่น ในอ้อมกอดนั้น ไม่มีความจน ไม่มีคำดูถูก ไม่มีอดีตที่บาดใจ มีเพียงความรัก และศักดิ์ศรีที่กลับมายืนอยู่ในที่ที่ควรอยู่อ้อมกอดนั้นคลายลงช้า แม่มองลูกสาว เหมือนเห็นเธอเป็นผู้หญิงคนใหม่ ที่เติบโตจากความฝัน และจากบาดแผล ดนตรีในงานเริ่มเล่นเบา บทเพลงอบอุ่น ไม่มีใครกลับไปหัวเราะเยาะ ไม่มีเสียงกระซิบเสียดสีเหมือนตอนเริ่มงาน ใครบางคนเดินเข้ามาหาเธอ เป็นหญิงสาวที่เคยนั่งข้างเธอในห้องเรียน เธอพูดเบา เต็มไปด้วยความจริงใจ ขอโทษนะ เราไม่เคยรู้เลยว่าเธอเก่งขนาดนี้ เราคิดผิดมากจริงๆ ลูกสาวพยักหน้ารับ ไม่กล่าวโทษ ไม่ย้อนคำ เพียงแค่ยอมรับคำขอโทษ ชายคนหนึ่งที่เคยนั่งเงียบในมุมห้อง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นคง ขอบคุณที่สอนให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการเรียนรู้ ไม่ใช่การอวดฐานะ แต่เป็นการอวดหัวใจ แสงอุ่นจากไฟระย้าส่องลงบนโต๊ะยาว สะท้อนประกายบนแก้วน้ำ ทุกอย่างในห้องเหมือนนิ่ง สงบ และเต็มไปด้วยความหมายใหม่ ลูกสาวหันไปมองรอบห้อง ผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อน ต่อมากลายเป็นเงาที่กดทับใจ และตอนนี้ กลายเป็นคนที่พร้อมจะยอมรับกันใหม่ เธอกล่าวด้วยเสียงเรียบ แต่ฟังได้ชัดเจนทั่วห้อง ความสำเร็จไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามี แต่คือสิ่งที่เรากลายเป็น และฉันหวังว่าคืนนี้ ทุกคนจะออกไปจากที่นี่ ด้วยหัวใจที่ใหญ่ขึ้น คำพูดนั้นเหมือนปิดประตูของอดีต และเปิดหน้าต่างของความเข้าใจ แม่ยิ้ม รอยยิ้มอบอุ่น เหมือนดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆทอแสงหลังฝน คนในห้องเริ่มพูดคุยกัน แต่ไม่ใช่ด้วยเสียงเยาะ เป็นเสียงสนทนาที่อ่อนโยน เหมือนทุกคนพยายามเริ่มใหม่ ลูกสาวเดินออกไปที่ระเบียงด้านนอก ลมกลางคืนพัดผ่านผมของเธอ กลิ่นอากาศเย็นของเมืองยามค่ำคืนเต็มปอด แม่เดินตามออกมา ยืนข้างเธอ ทั้งสองมองท้องฟ้า มีดาวดวงหนึ่งส่องแสงเด่นที่สุด แม่พูดเบา ลูกทำให้แม่ภูมิใจจริงๆ ลูกสาวเงยหน้ามองท้องฟ้า สายตาเต็มไปด้วยแสงที่ไม่เคยมีในวันก่อน เหมือนคืนนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอะไรที่ใหญ่กว่านี้มาก และในความเงียบสงบของระเบียง เธอรู้ว่าเส้นทางของเธอ ยังยาวไกล แต่คืนนี้ เธอไม่ได้เดินอย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว คืนที่อบอุ่นบนระเบียงนั้น เหมือนบทสรุปของความเจ็บปวดในอดีต และเป็นบทเริ่มต้นของวันพรุ่งนี้ที่สดใส ลูกสาวหันมามองแม่ ยิ้มอย่างอ่อนโยน และในแววตานั้น มีทั้งความเข้มแข็ง และความอ่อนโยนที่แม่มอบให้มาตลอด เธอพูดเบา แต่หนักแน่น จากนี้ไป ไม่ว่าใครจะมองเราอย่างไร แม่ไม่ต้องก้มหัวอีกแล้ว เพราะลูกก้าวขึ้นมายืนข้างแม่ อย่างภาคภูมิใจ แม่พยักหน้า พร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี มือของทั้งสองจับกันแน่น อบอุ่น มั่นคง และมั่นใจ จากนั้น ทั้งคู่เดินกลับเข้าไปในห้องจัดเลี้ยง คราวนี้ ไม่ได้เดินท่ามกลางสายตาดูถูก แต่เดินผ่านสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ เพื่อนร่วมรุ่นหลายคนหันมายิ้มให้ บางคนพนมมือไหว้ บางคนเอ่ยคำอวยพร ไม่มีใครเหมือนเดิม แสงไฟในห้องสะท้อนความงดงาม เสียงหัวเราะฟังอบอุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความจริงใจที่แท้จริง ลูกสาวหันไปมองแม่อีกครั้ง และแม่มองกลับ ด้วยสายตาที่สารภาพว่า ทุกความเจ็บปวด ทุกน้ำตา ทุกคืนที่ต้องอดทน ไม่สูญเปล่า มันพาทั้งสองคน มาถึงค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่หัวใจทั้งคู่ ได้ยืนอย่างสง่างาม เคียงข้างกัน และเรื่องราวที่เริ่มจากคำว่า จน กลับจบลงด้วยคำว่า ศักดิ์ศรี ในคืนสุดท้ายของงานนั้น ไม่มีใครก้มหัวเพราะฐานะ แต่ทุกคนก้มหัวให้คุณค่าของมนุษย์ และความงดงามของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของเธอ ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ แต่ค่ำคืนนี้ คือบทปิดที่สวยที่สุด ของอดีตที่เคยทำให้เธอก้มหน้า และบทเปิดที่งดงามที่สุด ของชีวิตที่เธอเงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ